กรอบป้ายทะเบียนคาร์บอน ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท แต่ถ้าคุณซื้อผลิตภัณฑ์ชิ้นใดก็ได้ของ monza คุณจะได้รับสิทธิ์แลกซื้อกรอบป้ายทะเบียนคาร์บอน ห้าพัน บาทเท่านั้น ถ้าคุณชอบเพียงคุณโทรเลย
สนใจสินค้าติดต่อสอบถามได้ที่เพจม่อนซ่าไทยแลนด์เพจแท้หรือทาง Line แอดได้เลย